สวัสดีคนวันอังคาร ดวงรายสัปดาห์ เก้าถึงสิบหก เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้เป็นหมอดูด้วยแล้วก็ขายประกันด้วยนะคะ ใครสนใจวางแผนชีวิตในเรื่องใด วางแผนได้ ใครอยากถามไพ่ยิปซี ทักมาดูดวงส่วนตัวได้ เดอะซัน ความหมายเชิงบวก ราชินีถ้วยความหมายเชิงบวก สัญลักษณ์ของไพ่ห้าเหรียญเป็นใบเดียวที่เสีย เพราะฉะนั้นจะขอพูดถึงไพ่ใบที่เสียก่อน ห้าเหรียญ ไพ่เหรียญเป็นไพ่การเงิน การลงทุนที่มีความเสี่ยงทุกกรณีหลีกเลี่ยงไปก่อน การกู้หนี้ยืมสิน การกู้เงินมาลงทุน ช่วงนี้อย่าพึ่ง การอยากได้อยากมี อย่ารีบร้อน อยากได้บ้านจังเลย อยากซื้อรถจังเลย อยากกู้ ย้ำไว้ก่อนเลยนะ คนวันอังคาร อย่ารีบร้อนเป็นหนี้ แล้วช่วงนี้อะไรประหยัดได้ก็ประหยัด มันจะมีเรื่องของรายจ่ายฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยเกิดขึ้น นะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ ดวงคุณหนูคุณนายไง เอาแต่ใจตัวเองไง อยากได้อะไรตามใจซื้อ ถ้าซื้อแล้วมันเป็นประโยชน์ อารมณ์อร่วยหยวนหยวนให้ได้ แต่ถ้าซื้อแล้วไม่จำเป็นออกแนวเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยรักสวยรักงามอะไรพวกนี้ แนะนำว่าเบรกเบรกไว้ก่อน ทำบุญกับขอทาน ทำบุญกับเด็กกำพร้า ทำบุญกับคนเร่ร่อนคนจรจัดสงเคราะห์คนอนาถาแก้ดวงการเงิน ช่วงนี้อาจจะมีคนมา ขอยืมตังค์นะ ช่วงนี้หรือบางทีระวังคนมันจะทักมาทวงหนี้ เป็นหนี้ตรงไหนรีบใช้ซะ ส่วนที่เหลือไพ่ใบนี้เด็กโชคลาภ เลี้ยงกุมาร หรือมีเด็กมีบุตรมีหลานมีบริวารในบ้านบุตรหลานให้โชคให้ลาภซื้อหวยก็ให้เด็กจับให้นะ ความกระตือรือร้นดี แต่ตอนนี้เงินมันรั่วไหล ถ้าเคลียร์เรื่องเงินได้เนี่ย มันจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาทำธุรกิจการค้ามีความกระตือรือร้นร่ำรวยสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะสร้างเงินก้อนที่เป็นปึกแผ่นให้กับตัวเองได้ การงานทำงานไหนได้ไม่คุ้มแรง เธอคือทำงานเยอะมากเหนื่อยมาก แต่ไม่คุ้ม เพราะว่าเงินเดือนน้อย อยากลาออกก็ลาออกค่ะ บางครั้งไม่ต้องสนใจอะไรมาก ถ้าลาออกแล้วเขามาง้อ ก็ขอให้เขาเพิ่มเงินเดือนให้ แต่ถ้าเขาไม่เพิ่มเงินเดือนให้ก็บายบาย จะไปไหนก็ไป ฉันขอไปตามทางของฉัน ใครจะเข้าวงการบันเทิง ใครจะไปสอบ จะไปแข่งขัน จะไปประกวดเดอะสตาร์ จะไปประกวดร้องเพลง ใครจะไปคัดตัวนักกีฬา ช่วงนี้อะไรที่เกี่ยวกับชื่อเสียง อะไรที่เกี่ยวกับโอกาส อะไรที่เกี่ยวกับความสำเร็จค่อนข้างโดดเด่นหรือใครจะสร้างตัวตน อยากมีตัวตนในโลกออนไลน์ อยากสร้างชื่อเสียง อยากไลฟ์สด อยากเป็นดาว ติ๊กต็อก อะไรพวกเนี้ยได้ ข้อเสียนะคะ ของคนวันอังคารช่วงนี้ก็คือจะมีความหงุดหงิด แล้วก็จะมีความงี่เง่าเอาแต่ใจแล้วค่อนข้างที่จะใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลต้องระวัง ที่เหลือเนี่ยมันจะมีอะไรเข้ามาเป็นตัวช่วยไม่มืดแปดด้านนะ The Sun คือสัญลักษณ์ของไพ่พระอาทิตย์ใครเอาให้ชัวร์นะไปทำบุญกับโรงเรียนสอนคนตาบอดนะชัวร์แน่นอนหนทางสว่างชี้ทางสว่างความหวังโอกาสมาละที่เหลืออยู่ที่ความกระตือรือร้นของคุณ ว่าคุณจะพาตัวเองไปไกลได้สักแค่ไหนนะไม่มีอะไรซับซ้อนเพราะจะห่วงแค่เรื่องเงินกับการลงทุนส่วนความรัก ความรักเนี่ยคนโสด คนโสดนะ ถ้าเอาแต่ใจตัวเองก็ยังไม่ต้องมีใครดีกว่าสัญลักษณ์ของราชินีถ้วยก็คือความเป็นลูกคุณหนูคุณนายอะเนาะอะไรไม่ได้ดั่งใจก็เทอะไรไม่ได้ดั่งใจก็หันหลังให้คุยกับใครรู้สึกไม่ใช่ไม่ชอบไม่ตอบโจทย์จะหันหลังให้เลยก็ได้สบายใจดี ช่วงเนี้ยคบเด็กสร้างบ้านนะมันจะมีอยู่สองประเภทหนึ่งคนอายุน้อยกว่าเข้ามาหรือหน้าเด็กสองมากับเด็กคือพวกพ่อม่ายนะคะสำหรับคนมีคู่อยู่แล้วมันจะงอนงอนง้อง้อมันจะงี่เง่าออกแนวเป็นคู่รักที่ค่อนข้างปัญญาอ่อน มันไม่ค่อยมีเหตุผลมันจะมีแต่เรื่องของอารมณ์ส่วนใครอยากมีลูกมีบุตรส่วนใครอยากตั้งท้องตั้งครรภ์จริงๆเกณฑ์มีลูกมีบุตรก็ค่อนข้างโดดเด่นชัดเจนมันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะพ่อแง่แม่งอนทะเลาะกันทุกวันลูกดกอะไรอย่างเงี้ยก็สำหรับคนที่อยากมีมีได้แต่สำหรับคนที่ยังไม่อยากมีก็ต้องรู้จักระวังแล้วก็ป้องกันที่เหลือทำทานตามที่บอกใครเก็บเงินไม่อยู่ช่วงนี้อาจารย์มี วิธีการออมเงินออมหลักร้อยความคุ้มครองหลักแสนตอนนี้อย่างที่บอกดูดวงด้วยเปิดไพ่ยิปซีด้วยแล้วก็รับวางแผนชีวิตวางแผนประกันสุขภาพก็ได้โรคร้ายแรงก็ดีเงินออมก็มีวางแผนเกษียณวางแผนรายได้ได้หมดถ้าเชื่อใจกันอยากจะโทรมาปรึกษาอยากจะวางแผนเรื่องการทำประกันปรึกษาได้อย่าลืมช่วงนี้ เด็กจะให้โชคให้ลาภทำบุญกับเด็กเด็กกำพร้าโรงเรียนสอนคนตาบอดหรือทำบุญกับคนเร่ร่อนจรจัดชิกนิดนึงเสริมหลอดไฟในบ้านอะไรดวงไหนเสียดูดีๆก็แล้วกันไฟ คือสิ่งหนึ่งที่เสริมดวงเสริมฮวงจุ้ยแก้อย่าให้มีหลอดไฟเสียนะคะเป็นกำลังใจให้เสมอนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสุขภาพระวังขาเข่าเท้าเจ็บนะแล้วก็ระวังปัญหาสายตาแสงสว่างการมองเห็นจ้าเกินไปก็ไม่ดีแสงสว่างไม่เพียงพอก็ระวังสายตาไว้ด้วยแล้วกันเป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ